ขอโทษสำหรับ คุณผู้ชมที่ไม่กิน อาหารดิบนะคะ แหม่ม นานๆกินทีหนึ่ง แล้วก็ แหม่มจะชอบกินอาหารสดในช่วงเวลาค่ำๆหรือว่ากลางคืน เพราะว่าหนึ่ง ไม่มีแมลงวัน <laughs> รบกวนนะคะ แล้วก็ร้านนี้จะเป็นร้านที่แบบ อาหารสดทุกวันค่ะ วันนี้แหม่มขอนำเสนอซอยจุ โอ้ย เนี่ยกินคนเดียวค่ะ ไม่รู้จะหมดไหมนะคะ อืม อืม ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับแหม่มด้วยนะคะ ข้าวเหนียวส้มตำค่ะ <laughs> กลางคืนก็จะมี การดื่มบ้างนิดหน่อยนะคะ รีแลกซ์ค่ะ เป็นกำลังใจให้แหม่มด้วย ไม่รู้จะกินหมดไหมนะคะ อืม ฝนจะตก อืม เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย มันไม่รู้จะกินหมดไหมนะ แหม่มกินแบบนี้มาตั้งนานแล้วค่ะ กินมาตั้งนานแล้ว แต่ก็ไม่ได้ลงคลิป นะคะ ไม่ได้ลงคลิป ในช่องข้าวเหนียวส้มตำก็จะมีซอยจุ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ถามว่าแหม่มเคยกินแบบนี้ไหม แหม่มกินแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ทำงานอยู่ที่ทาวน์อินทาวน์ก็ ก็สิบ สิบกว่าปีแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ไม่ได้ทำแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ย ก็กินกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนี้จังหวะที่ ที่แบบ ตั้งแต่ยุคโควิด แล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย แล้วก็ ทำงานแบบรับจ็อบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ส่วนมากแหม่มจะอยู่กับแฟน ไม่ค่อยได้ กินแบบนี้ แล้วก็แฟนแหม่มเขาก็ไม่กินแบบนี้ด้วย วันนี้ก็ จะทำคลิปนี้เป็นคลิปแรกเป็นไฮไลท์แล้วก็ฝาก ฝากเพื่อนๆใน YouTube กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหม่มด้วยแล้วเดี๋ยววันไหนแหม่มจะมาทำคลิปกินเต็มๆให้ดู นะคะ แค่นี้ เพราะว่าแหม่มไม่อยากทำยาวกว่านี้ เพราะแหม่มกินไปแหม่มก็จิ้มฟันไปเนาะมันใส่เหล็กดัดฟัน ว่าเราก็เป็นตะยักหัวจ้า บ๊ายบาย เดี๋ยวเดือนนี้ผมเอาเหล็กดัดฟันออกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะมากินสดๆให้ดู แต่แหม่มกินไม่บ่อยนะคะแหม่มกินไม่บ่อยแหม่ม กินไม่บ่อยเพราะว่าส่วนมากมันอยู่กับแฟนไม่ไม่ค่อยได้กินแบบนี้ วันนี้แฟนแหม่มไปประชุมแล้วก็ไปทำงานแล้วก็ไปขายงานเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย